เพื่อนสุขภาพ สวัสดีค่ะ ท่านที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ควรไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจตาอย่างน้อยปีละครั้งนะคะ เพื่อป้องกันภาวะตาบอดจากโรคต้อหินค่ะ
ต้อหินนะครับเป็นสาเหตุตาบอดอันดับสองของประเทศนะครับตัวต้อหินเนี่ยมันเป็นโรคที่เป็นมหันตภัยเงียบมีความน่ากลัวครับระยะเริ่มต้นคนไข้มักไม่มีอาการพอไม่มีอาการนั้นคนไข้ปล่อยปละละเลยไปกว่าจะมีอาการมักเป็นระยะท้ายๆแล้วและหลายรายก็จนทั้งสูญเสียตาไปแล้วก็มีอาการหลักๆมักจะมาด้วยเรื่องตามัวคนไข้นั้นเคยมองเห็นกว้างๆปัจจุบันอาจจะมองเห็นได้แคบลงนะครับ
การรักษาต้อหินทำได้โดยการใช้ยาหยอดตา แต่ถ้าเป็นรุนแรงต้องทำการผ่าตัดค่ะ
ต้อหินนี่แตกต่างกับต้อกระจกถ้าเกิดภาวะตาบอดไปแล้วต้อหินไม่สามารถกลับคืนมาได้เพราะว่ามันทำลายประสาทตาอย่างถาวรผู้ป่วยต้องทรมานจากภาวะตาบอดไปตลอดชีวิตครับ
สนับสนุนโดยองค์การเภสัชกรรม